ถานที่ ถวายพระเพลิง ของพุทธเจ้าที่ มกุฎพันธนเจดีย์อินเดียเขาเรียกว่า รามผาด ซึ่งเป็น สถานที่ สำคัญในทางพุทธศาสนา แล้วก็เป็นที่ถวาย พระเพลิงพุทธสรีระ ชาวพุทธทั้งหลายก็ได้มา กราบไหว้บูชาสักการะ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ปรินิพพานก็ได้บูชา สารมโนทยานเสร็จแล้วเจ้ามัลละก็ได้นำพุทธศิระของพระองค์ การที่ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สวมมงกุฎของเจ้ามัลละ เวลาจะเป็นกุมารก็จะได้มาสวมมงกุฎ ก็ได้ ปรึกษาหารือกันว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญแก่เจ้ามัลละ ก็จึงมอบพื้นที่นี้ให้แก่ พุทธศิระของพุทธองค์ หลังจากที่ ยกสรีระมาก็ในพระไตรปิฎกก็บอกว่ามีการ บูชา มีการประดับประดาอย่างสวยงาม ทีนี้พอถึงเวลาที่จะจุดไฟ ก็ไฟไม่ติด ไฟไม่ติด ก็พระอนุรุทธะเข้าฌานดูว่าทำไม จึงจุดไฟไม่ติด ก็เลยรู้ว่าเทวดา มีความประสงค์จะให้พระมหากัสสปะซึ่งท่านมาอยู่ห่างจากนี้ที่เมืองปาวา ยี่สิบกิโลท่านยังมาไม่ถึง ทีนี้พระมหากัสสปะท่านก็ได้เห็นดอกมณฑารพ นะครับเดี๋ยวพรุ่งตอนเย็นนี้เราไปทอดพระป่าที่วัดไทยกุสินาราก็จะเห็น ตรงตรงโบสถ์ฮะจะเป็นดอกมณฑารพ ดอกมณฑารพนั้นก็จะเบ่งบานหนึ่งร้อยปีจะเบ่งบานครั้งหนึ่งแล้วก็จะหล่นลงมาบูชาพุทธศิระของพุทธองค์ หลังจากนั้นก็ พระมหากัสสปะก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็บอกให้แก่ พระสงฆ์ทั้งหลายว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้รีบเร่งที่จะ เดินทาง แต่ว่า มีพระสุภัททะพระแก่ ก็เลยบอกว่า อ่าก็ตอนที่ พระองค์มีพระชนชีพอยู่ก็บัญญัติพระวินัย ก็พวกท่านก็อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลยอ่า ตอนที่พระองค์ปรินิพพานแล้วพวกเราก็จะอยู่สบาย อันนี้เป็นเหตุแห่งการที่ยก ขึ้นมาหรือว่ามี พระจาบจ้วงพระธรรมวินัย ก็จึงได้ เป็นเหตุ ให้การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานมีพระอรหันต์ห้าร้อย แล้วก็มีพระเจ้าชาตุกุมารให้การสนับสนุนนะครับ หลังจากที่ พระมหากัสสปะเดินทางมาถึง ก็ท่านก็เดินประทักษิณครับเราก็จะได้เดินประทักษิณรอบ จากนั้นก็ พระมหากัสสปะก็ขอกราบ พระบาทของพระพุทธเจ้า ก็เป็นสิ่งที่แปลกว่าพระบาทของพุทธองค์นั้นจะ หรือว่าพุทธศิละนี้จะห่อด้วยผ้าขาวห้าร้อยชั้นแล้วก็ปิดด้วยเหล็กทึบ เหล็กทึบก็ ทำให้ พระบาทโผล่ขึ้นมา ให้พระมหากัสสปะกราบ พอมหากัสสปะกราบก็ พระบาทก็ผุดเข้าไปแล้วก็ไฟอันเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น พอไฟอันทิพย์เกิดขึ้นก็ ในพระไตรปิฎกก็ได้กล่าวไว้ว่า หลังจากไฟสงบก็ ผ้าห้าร้อยชั้นนะครับ ชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายไม่ไหม้ ในบรรดาในผ้าขาวก็จะมี พระ พระธาตุของพระพุทธเจ้านะครับก็จะมี มีฟันมีอะไรนะครับแล้วก็ มีอุลักธาตุมีอะไรเนี่ยแล้วก็ <coughs> มีเม็ด เท่ากับเม็ด ถั่วเขียวแล้วก็มี ต่ำลงมาก็ระดับข้าวสารเม็ดเล็กสุดก็ เท่ากับ เม็ดผักกาด นั่นเป็นพระธาตุ ฉะนั้นก็เมื่อ ได้ ยกทัพหรือว่าแปดหัวเมือง เช่นมคธไพศาลี วัชชี หรือว่าทางกบิลพัสเทวตหะก็ยกทัพมาเพื่อจะ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแต่ว่าโทนพราหมณ์ท่านก็ได้ ซึ่งห่างจากนี้ไป ประมาณไม่ถึงกิโลครับที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ อยู่กับใกล้กับวัดไทยกุสินารา จากนั้นก็ได้เอาเครื่องตวงนะครับเครื่องตวง แต่ว่าโทนพราหมณ์ก็เห็นพระเขี้ยวแก้ว เห็นสวยดีก็เลยเอามาใส่ตรงมวยผมไว้ คือไม่ได้ขโมยแต่ว่าเอามาใส่ไว้ ท้าวสักกะก็เห็นว่าโทนพราหมณ์จะ ไม่สามารถที่จะเก็บพระบรมสารีริกธาตุได้ก็พระมายต่อไป เอาไปเก็บไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนั้นก็จะมีเกศาแล้วก็มีเกี้ยวแก้วของพระองค์ใครได้ไป จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ไปกราบได้ตรงนั้นครับ แล้วก็จากนั้นก็พระบรมสารีริกธาตุก็แบ่งไปแปดหัวเมืองส่วนเมืองที่เก้าก็มาไม่ทันได้แต่ได้แต่เท่าไปเท่าฐานไป ครับแล้วก็ ต่อมาก็พระเจ้าโศกมหาราชก็ได้รวบรวมรวบรวม แต่ว่าได้มาแปดได้มาเจ็ดหกเจ็ดเมืองครับแล้วก็นำมาไว้ตามที่ต่างๆจากนั้นที่ตรงนี้ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับฉะนั้นเราได้มาสถานที่ในความสำคัญก็จะได้ขอโอกาสหลวงพ่อครูบาอาจารย์นะครับได้บูชาสักการะ อิมินา สกการเรนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในมกุฎพันธนเจดีย์ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง มาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังบุตโธภะคะวะติสวะ อวตารธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัส โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเวติสุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะนิจิปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติทางชาตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนาย ทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญัก โลกาส ติ ต่อไปนั่งสมาธินะครับ เราก็พิจารณา ร่างกายพิจารณาลมหายใจ ตามที่เราได้ฝึก ว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นสถานที่วาง แม้แต่พุทธศิระของพระองค์ก็ได้ ถูกถวายพระเพลิงดังนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่ได้ ไม่ประมาทได้มารับรู้ ได้มาเป็น รับพระธาตุ ธาตุแท้ของความเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานฉะนั้นขอทุกท่านตั้งใจจนสมควรเจเวลา ก็จะได้ให้สัญญาต่อไป
ธัมมังสัพพเมวะโตสังฆมา พันเตวันทามิสังฆังสัพพเมวะโตสัง อิบันเตวันตามิคาโลปัจจยาจาริเย สังฆมาทาเมบันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพเมวะ ธรรมะธรรมเมปันเตวันตามิอาราเมภัตตาสีมังสัพพเมวะ ธรรมเมพันเตวันตามิคาติยังสัพพทาเนสุปฏิทิตาสลีลตา มหาโพธิงสักขรังพุทธรูปังสทานาคโล วะโลเกพรหมโลเกชมพูทิเปลังกาทิเปสลีลธาตุโย ธาตุโยอะระหันตธาตุโยเจติยังคันธกุติงจตุ เสธัมมขันเทสเพทังปาทเจติยัญจะอหังวัน มิสัพพะโส อะระหังสัมมาสัมพุทธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะ คะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ